คลิปนี้มาทดสอบประสิทธิภาพของ PowerClean Pro กันนะครับ ที่เราเตรียมมาก็จะเป็นเครื่อง Ultrasonic ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ สี่สิบห้า องศา แล้วก็เรามีเตรียมชิ้นงานที่จุ่มน้ำมันเอาไว้นะครับ ตอนนี้เราได้มีการเท PowerClean Pro ลงไปผสมกับน้ำยาในอ่าง Ultrasonic เรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับ ชิ้นงานนะครับ ที่เราจุ่มน้ำมันเอาไว้นะครับ เอามาดูเนี่ย ตัวนี้ก็จะเปิดน้ำมันนะครับ เปรียบเทียบเหมือนการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย ที่บางทีมีชิ้นส่วนที่เปื้อนน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันตัดกลึง น้ำมันสแตมปิ้งนะครับ เราก็สามารถที่จะใส่ชิ้นงานลงไปได้นะครับ อันนี้เป็นการจำลองที่เราใช้เป็นเครื่องขนาดเล็กนะครับ ที่มีความจุประมาณ หนึ่ง ลิตร เดี๋ยวเราเปิดเครื่องให้ Ultrasonic ทำงานนะครับ แล้วก็ลองจุ่มชิ้นงานเข้าไป จะเห็นเลยนะครับว่าเนี่ยคราบน้ำมันมันเริ่มออกมานะครับ ทำปฏิกิริยาทันที ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไง หลังจาก หนึ่ง นาทีนะครับ ผิวชิ้นงานก็จะสะอาดนะครับ แห้ง ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้น้ำมันออกไปจากผิวหมดแล้วนะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ผิวงานสะอาดนะครับ แห้งครับ ผิวงานเรียบร้อยดีนะครับ อันนี้แล้วก็เข้าสู่กระบวนการที่จะเป่าแห้งได้นะครับ ในหลายๆบริษัทบางทีมันมีหลายอ่างนะครับ ก็สามารถใช้เป็นตัวเดียวกันได้เลยนะครับ น้ำยาตัวเดียวกันเทใส่ทุกบ่อได้เลยครับ นี่ครับ คำถามว่าแล้วน้ำมันไปไหนนะครับ น้ำมันเนี่ยก็จะลอยที่ผิวของตัวน้ำยานะครับ ซึ่งปกติเครื่องทั่วๆไปเนี่ยจะมีตัว Oil Separator หรือว่าเป็น Oil Skimmer เพื่อดูดน้ำมันออกอยู่แล้ว ด้านล่างเนี่ยที่เป็นตัวน้ำยาผสมกับน้ำก็สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับ หากตัวน้ำยามันพร่องไปเนี่ยหรือระดับน้ำพร่อง เราก็แค่เติม top up แค่นั้นเอง คำถามหนึ่งที่น่าสนใจแล้วมันจะใช้ได้นานแค่ไหน อันนี้เราลอง test นะครับ อ่าง หนึ่ง ลิตร เราเติมน้ำมันลงไปเลย คือมีน้ำมันอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ลองใส่ชิ้นงานเข้าไปนะครับ จะสังเกตว่ามันก็ยังสามารถที่จะทำงานได้นะครับ อาจจะขุ่นๆหน่อยแบบนี้นะครับ เพราะว่าในเครื่องนี้มันยังไม่มีตัว Oil Skimmer แต่ชิ้นงานที่ออกมานะครับ หลังผ่านการล้างแบบ Ultrasonic มาแล้วเนี่ย ชิ้นงานก็ยังสะอาดอยู่นะครับ แล้วตัวน้ำมันนะครับ ลอยที่ผิวมาแบบนี้นะครับ มีน้ำมันอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ นี่นะครับ ผิวชิ้นงานก็ยังสะอาด แล้วก็แห้งดีนะครับ ใช้งานได้ยาวนานนะครับ อันนี้จริงๆตัว Oil Skimmer มันก็จะดูดน้ำมันออกแบบนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยมันก็ยังเป็นน้ำอยู่นะครับ น้ำกับน้ำยาผสมกัน เพราะฉะนั้นคุณสมบัติหลักของ PowerClean Pro เลยคือมันไม่ได้เป็น Emulsifier นะครับ บางยี่ห้อเนี่ยบางทีน้ำมันมันผสมกับน้ำทำให้ใช้งานได้ไม่ยาวนานเท่าไหร่นะครับ และนี่คือจุดเด่นของ PowerClean Pro ครับ